ร้อยกรัมหรอกส่วนใหญ่ถ้าเกินหกร้อยกรัมพิมพ์ที่ต้องเป็นพิมพ์ตอนหลัง <laughs> ก่อนมันจะขึ้นก็คงโอ้โหผ่านข้อสอบ ครับพี่พี่ ให้เด็ดลองเล่นเลย ปึ๊บเห็นไหมครับอันเนี้ยเมื่อกี้ผมปรับตรงนี้ให้มันกดลงไปอีกนิดนึงมันก็จะยาวขึ้นไปอีกหน่อยนึง ทีนี้นั้นเราก็ต้องปรับปรับช่วยกันนะครับปรับขนมหาเครื่องด้วย พอดีพิมพ์เลย อันนี้พิมพ์พาแล้วเนาะ เออ มับวิดีโอไปออกไงวะ เลื่อนไอ้เลื่อนเลื่อนเออเลื่อนเลื่อนเลื่อน เอาเลย นะครับ ปึ๊บ คือคือต้องต้องปรับช่วยกันทั้ง roller แล้วก็ตัวตัวกลึงนี้ด้วย ใช้ง่ายครับแล้วก็มันจะทำให้เรามี อ่า เขาเรียกเวลาเหลือเยอะ
แต่ว่าไล่ลมคือเครื่องไล่ลมเนี่ยคือไล่ลมไม่หมดแน่
ครับไม่หมดครับเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องอ่า มันไม่